มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast นะครับ ในช่วงนี้เราคงจะได้ยินคำว่า MOU กันบ่อยมากๆนะครับ เพราะว่าพรรคก้าวไกลนะครับที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเอาวิธีการที่เรียกว่าการจัดทำ MOU เพื่อที่จะเอามาตกลงกันระหว่างพรรคที่เชิญมาร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยเอาตัว MOU นี้มาบันทึกนะครับข้อความต่างๆที่จะตกลงทำความเข้าใจกันนะครับว่าการร่วมรัฐบาลนั้นมีเงื่อนไขมีสิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจกันก่อนอย่างไร ซึ่งในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากที่มีการเลือกตั้งปั๊บเนี่ยทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอครับว่าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะมีการเปิดเผยตัว MOU ออกมาเนี่ยรายละเอียดมีอย่างไรบ้าง ซึ่งผมก็พูดเรื่องนี้นะครับไปใน อี พี ที่แล้วแล้วนะครับ แต่ทีนี้คือว่าถ้าเราเป็นคนทำธุรกิจล่ะ เราใช้ MOU ได้ไหม MOU เนี่ยมันเฉพาะพรรคการเมืองหรือเปล่านะครับ ใน อี พี นี้เรามาไขข้อข้องใจตรงนี้กันนะครับ ซึ่งคำว่า MOU เนี่ยจริงๆเราสามารถใช้ได้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของทางการเมือง การทำธุรกิจหรือแม้แต่การประสานงานกันโดยที่ไม่ใช่นิติบุคคลเนี่ยบุคคลทำกับบุคคลเนี่ยก็สามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นสตาร์ทอัพนะครับ ต้องการที่จะระดมทุน มีการไปพูดคุยกับนักลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือจะเป็นบุคคลเนี่ย แล้วคุณคิดว่าวันนี้ในการพูดคุยกันเนี่ยเราได้ข้อตกลงที่พอจะเข้าใจกันในระดับหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ผูกมัดนะ คือเราคุยกับนักลงทุนเนี่ย นักลงทุนสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็ให้กรอบกว้างๆกับเรามาแล้วว่าถ้าเขาจะลงทุนเนี่ย เราจะต้องให้ข้อมูลอะไรเขาบ้าง จะมีกรอบระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ ทีมงานที่จะมาเป็นคนประสานงานเนี่ยมีใครบ้าง กรอบตัวเลขคร่าวๆนะครับ หรือ valuation คร่าวๆเอาไว้อย่างไร เราสามารถเอาตรงนี้เนี่ยมาเขียนลงในเอกสารนะครับ แล้วก็บอกว่ามันเป็น MOU นะครับ MOU ย่อมาจากอะไร ย่อมาจากคำว่า Memorandum of Understanding นะครับ ก็คือบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ ถามว่าข้อตกลงความเข้าใจนี้มันมีข้อผูกมัดทางกฎหมายไหม มันก็เคยมีเคสนะครับที่เขาเอา MOU เนี่ยไปเป็นสิ่งที่ฟ้องร้องกันนะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นที่เข้าใจตรงกันว่า MOU เนี่ยไม่ใช่ข้อตกลงนะ ยังไม่มีการผูกมัดกันนะครับ ถ้าให้พูดถึงว่าไอ้พวก agreement หรือสัญญาที่ผูกมัดกันเนี่ย ถ้ามันเป็นเหมือนชุดสูทที่มันตัดมาพอดีเป๊ะกับตัวเนี่ยนะครับ MOU ก็คล้ายๆกับชุดนอน คือมันหลวมๆครับ จะถอดจะใส่เนี่ยมันต้องง่ายๆสบายตัว ถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคปั๊บ อยากจะยกเลิก MOU นั่นเนี่ยก็ทำได้เสมอนะครับ มันไม่มีข้อผูกมัดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของ MOU คือมันทำให้วันก่อนที่เราคุยกันไปเนี่ย เราคิดว่า ตกลงไว้แบบนี้นะ แต่พอเวลาผ่านไปอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขามาบอกว่าวันนั้นเนี่ยคุยกันไว้แบบนี้ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราจำได้ อันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาแล้ว ต่างฝ่ายต่างบอกว่าตัวเองจำได้ แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันจำเนี่ยมันกลายเป็นมาคอนฟลิกต์กัน คือมันไม่ไปทางเดียวกันเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นการจัดทำ MOU เนี่ยครับจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายที่คุยกัน หรืออาจจะมากกว่าสองฝ่ายก็ได้ อย่างของในแง่ของเคสการเมืองที่พรรคก้าวไกลเนี่ยต้องไปร่วมกับพรรคอีกตั้งเจ็ดพรรคในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ทำ MOU ขึ้นมาเพื่อที่จะ เปิดเผยนะฮะ แต่อันนี้ในแง่ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาทำขึ้นมาที่จะเปิดเผยให้สาธารณชนเนี่ยได้เห็น แต่ว่าเวลาเราทำ MOU เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดเผยให้ใครเห็นครับ มันเป็นข้อตกลงระหว่างเรากับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ โดยเจตนาอันดี เจตนาอันดีคือไม่ต้องการที่จะเกิดความเข้าใจผิดในอนาคตนะ การที่เราคุยกันในวันนี้เราตกลงกันแบบหลวมๆ คิดว่ามันคือชุดนอนฮะ อยากจะถอดอยากจะใส่เนี่ยมันต้องสบายตัว มันต้องง่ายๆนะครับ เอ่อ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยทั้งสองฝ่ายอาจจะมีภารกิจนะครับ หรือมีฝ่ายอื่นๆ ปาร์ตี้อื่นๆ องค์กรอื่นๆที่เข้ามาดีลงานนะครับ มีการประสานงานกัน ก็อาจจะมีข้อมูลที่ได้รับเพิ่มเติมมากขึ้น อาจจะมีมุมมองที่อยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนเนี่ย ก็จะได้ไม่อยู่ดีๆเนี่ยเอาสิ่งที่ตัวเองอยากจะเปลี่ยนเนี่ยโยนใส่เข้ามาได้เลย มันมีตัวกลางเป็นเอกสารที่ใส่เอาไว้นะครับในตัว MOU นี้ เพราะฉะนั้น MOU เนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ตลอดครับ สิ่งที่เป็นกับดักอย่างหนึ่งของคนไทยๆอย่างเรานะครับในการทำธุรกิจคือเรามักจะเอาเรื่องของใจเนี่ยมาเป็นสำคัญ ซึ่งแน่นอนถามว่าใจเป็นเรื่องสำคัญไหมผมว่าสำคัญมาก อาจจะมาก ที่สุดด้วย เพราะว่าถ้าใจมันไม่ได้เนี่ย บางอย่างเนี่ยนะฮะตกลงกันไว้สดิบสดีนะครับ มีทรัพยากร มีทีมงานพร้อม เงินทุนพร้อม แต่ใจระหว่างกันเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ไว้ใจกันเลยเนี่ย จะทำภารกิจให้สำเร็จนี่ยากเหมือนกันนะครับ นี่คือแบบไทยๆแบบเอเชียของเรานี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นการมีเอกสารแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้เอ่อเวลาที่เรา คิดว่าวันหนึ่งมันจะมีคอนฟลิกต์กันเกิดขึ้นเนี่ย อย่างน้อยมันมีเอกสารเป็นตัวยันเอาไว้นะครับ ว่าเอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขอให้กลับมาดูที่เอกสารนะ ถ้าเอกสารมาระบุไว้แบบนี้ เวลาที่ผ่านไปคุณได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติม เรายังเปิดให้เจรจาได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาปรับเปลี่ยนเลยแล้วก็บอกว่า เอ๊ะ วันนั้นตกลงกันไว้แบบนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันทะเลาะกันง่าย แล้วพออีกฝ่ายมาปรับเปลี่ยนเนี่ย อาจจะถูกมองไม่ดีด้วยซ้ำ อาจจะถูกมองว่า เอ๊ะ คุณไม่ซื่อสัตย์หรือเปล่า อันนี้ก็จะไม่เป็นผลดีกับใครเลยนะครับ งั้นการเอาเอา MOU มาใช้เนี่ย สามารถใช้ได้ตลอดครับ ในครอบครัวก็สามารถทำ MOU ได้นะครับ ตกลงเรื่องบางเรื่องเป็นที่เข้าใจตรงกันเนี่ย อย่ามองว่ามันเวอร์ครับ มีบางที่มีบางครอบครัวที่ผมรู้จัก เขาก็ทำเป็นเอกสารแบบนี้เลยครับ ผมว่ามันชัดเจนดีนะ เป็นประโยชน์กับทั้ง ไม่ว่าจะ generation ไหนด้วย การตกลงใน MOU เนี่ยเหมือนพอมาอ่านกันอีกครั้งปั๊บเนี่ยเข้าใจตรงกันแบบนี้นะ แล้วก็เซ็น MOU เพื่อความเข้าใจนะครับ ผมเนี่ยในบริษัทที่ผมทำเนี่ยนะครับ เวลาที่ตกลงอะไรกันปั๊บผมก็จะมี MOU เนี่ยแหละครับ ที่เป็นเอกสารที่ทำขึ้นมาเพื่อความเข้าใจ MOU ถามว่าแตกต่างจากเอกสารที่มันมีข้อผูกมัดยกตัวอย่างเช่นอย่าง เอ็น ดี เอ นะครับ เอ็น ดี เอ ผมก็เคยพูดใน ทะยาน Daily Podcast ใน อี พี ก่อนๆ เอ็น ดี เอ คือย่อมาจาก Non-Disclosure Agreement สัญญาไม่เปิดเผยข้อมูล อย่าง เอ็น ดี เอ เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็น MOU แล้วนะครับ เป็นข้อตกลงทางกฎหมายเลยนะครับ Non-Disclosure Agreement ใช้เมื่อไหร่ ใช้เมื่อมีการตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลกัน พอเปิดเผยข้อมูลเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เขาเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปเปิดเผยให้กับ third party หรือคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ หรืออาจจะเกี่ยวข้องแต่ยังไม่อยากเปิด ยกตัวอย่างเช่นอย่างพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคทั้งเจ็ดเนี่ยนะครับที่มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาอาจจะมีการเซ็น เอ็น ดี เอ ก่อนที่เขาจะมีการส่ง MOU ให้ ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขามีการเซ็นกันก่อนนะครับ ก็ เอ็น ดี เอ เนี่ยมีข้อผูกพันทางกฎหมายฟ้องร้องได้นะครับ ถ้าระบุเอาไว้ในนั้นว่าเราตกลงว่าจะไม่มีการเอาข้อมูลเหล่านี้ไปเปิดเผย แล้วมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเอาไปใช้เอาไปเปิดเผยเนี่ยอันนี้ฟ้องร้องได้เลย เพราะฉะนั้น เอ็น ดี เอ กับ MOU นี่แตกต่างกัน เอ็น ดี เอ จะมีสถานะคล้ายๆกับเป็นข้อตกลงนะครับที่มีข้อผูกพันทางกฎหมาย MOU อย่างผมบอกไปนะครับ โดยทั่วๆไปจะเข้าใจว่ามันไม่ได้มีข้อผูกพันทางกฎหมายนะ อันนี้เป็นความเข้าใจระหว่างคุณกับผม แต่อย่างที่บอกไปตกลง MOU ให้ดีครับ ข้อความที่เขียนเอาไว้นะครับ ถ้าผูกมัดมากๆ แล้วก็เขียนไปเลยว่ามันมีข้อบทลงโทษอะไรยังไง MOU นั้นเนี่ยอาจจะไปถูกใช้เป็นข้อฟ้องร้องทางกฎหมายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น MOU เขียนให้มันกว้างๆ เป็นกรอบกว้างๆ เพื่อเข้าใจตรงกันนะครับ แล้วค่อยพัฒนาเวลาผ่านไปนะครับ ทั้งสองฝ่ายมั่นใจแล้วนะฮะว่าจะเดินหน้าต่อในดีลนี้เนี่ย ก็ค่อยพัฒนาไปเป็น agreement ไปเป็นข้อตกลงที่มีข้อผูกพันทางกฎหมาย ซึ่งก็จะแต่ละฝ่ายทั้งสองฝ่ายก็อาจจะเอานะฮะที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยเอาเป็นผู้จัดทำก็ได้ แต่ตอนทำ MOU เนี่ยอาจจะไม่ต้องพิมพ์ที่ปรึกษาทางกฎหมายก็ได้ครับ คุยกันเสร็จปั๊บอาจจะกลับมาบ้านแล้วนั่งพิมพ์เลยนะครับ เป็น MOU แล้วก็ส่งให้อีกฝ่ายหนึ่งเลย พี่เห็นตรงกันไหมพี่เห็นตรงกันปั๊บก็โอเคตามนี้เซ็นกัน แล้วพี่ก็เก็บไว้ผมก็เก็บไว้อย่างละฉบับ เดี๋ยวอีกสามเดือนนะ เราจะมาตกลงกันอีกทีว่าข้อตกลงนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยเราจะมีข้อตกลงเพิ่มเติมที่มันจะเป็นข้อผูกมัดเราทั้งสองฝ่ายกันอย่างไรบ้างนะครับฉะนั้นสำหรับคนทำธุรกิจนะครับเอา MOU ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะฮะคือเสียเวลานิดเดียวแต่ว่าประโยชน์ที่ได้หลังจากนั้นเนี่ยมหาศาลมากนะครับ MOU มาได้ในหลายรูปแบบเป็นอีเมลอย่างเงี้ยผมก็ถือเป็น MOU เหมือนกันนะครับเป็นข้อความที่สรุปส่งกันไปทางไลน์เนี่ยก็เป็น MOU หน้าตาคล้ายๆเหมือนกันแต่ว่าจะให้ดีเนี่ยผมว่าทำออกมาเป็นหน้าตาเอกสารเลย แล้วก็มีการเซ็นรับกันทั้งสองฝ่าย ผมว่าเนี่ยคือดีที่สุดเลย ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ MOU จะเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นในการบริหารจัดการ น้องๆสตาร์ทอัพคนรุ่นใหม่เวลาไปตกลงอะไรกับใครเนี่ยเอาสิ่งที่เป็น MOU มาใช้เนี่ยมันจะถูกเมื่อก่อนเนี่ยเวลาทำอะไรเสร็จปั๊บแล้วมีเอกสารตามมาเลยเนี่ยคนจะรู้สึกว่าอุ้ยผูกมัด แต่หลังจากนี้ไปผมเชื่อว่าการเอา MOU มาใช้เนี่ยคนจะเข้าใจมากขึ้นว่ามันไม่ใช่ข้อผูกมัดนะแต่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณกับผมเข้าใจไม่เอ่อไม่มีปัญหาในความเข้าใจหลังจากเวลาผ่านไป ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์